ดังนั้นในเรื่องของการเก็บอารมณ์ที่ได้ผลไม่ได้ผลบางคนว่าเก็บอารมณ์เออาก็เก็บอารมณ์ เก็บอารมณ์แต่ไม่รู้ที่ไปที่มาของอารมณ์เก็บก็ไปนอนพักเล่นพักผ่อนนอนหลับเล่นไปอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็แล้วแต่กิเลสมันจะพาไปแล้วทีนี้นี่เรียกว่าเก็บอารมณ์ไปกี่ครั้งกี่หนก็ไม่มีความหมายอะไรไม่มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเพราะทำไม่ถูกดังนั้นเราโดยเฉพาะนักปฏิบัติในวิธีการเคลื่อนไหวเนี่ยขยันนะบางคนเก็บอารมณ์บ่อยๆแต่ว่าไม่เคยเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจน เพราะไม่ แยบคายใช้คำว่าไม่มีโยนิโสมนสิการ คือไม่แยบคายในการทำ ในจุดนั้นๆดังนั้นความแยบคายจึงเป็นสิ่งสำคัญ พระองค์ธรรมที่จะนำให้เกิดบุพนิมิตทางมรรคและผลโดยทางที่เข้าไปสู่มรรคผลมีองค์ประกอบสำคัญอยู่สองส่วนที่เราต้องจดจำส่วนแรกก็คือ การแนะนำที่ถูกต้องที่ได้จากกัลยาณมิตรให้ใช้คำว่าปรโตโฆสะ มีการชี้นำการบอกการชี้แนะจุดที่ให้ถูกต้องที่จะทำ ประการที่สองโยนิโสมนสิการเราลงมือทำตามอย่างถูกต้องและเข้าใจ เรียกโยนิโสมนสิการองค์ประกอบสองตัวนี้ถ้าเราเป็นปุพพนิมิตแห่งมรรคและผลเราต้องติดตามดูว่าในสิ่งที่เรารับยินได้ฟังได้ศึกษามานะ เราเข้าใจถูกต้องไหม ถ้าเข้าใจต้องทำตาม พอทำตามแล้วก็ทำได้ถูกผลก็ปรากฏชัดทบทวนตรวจสอบอยู่เรื่อยๆต้องทำให้มันถูก แต่ว่าเราทุ่มเทศึกษาปฏิบัติมาที่ร้อยวันพันปีก็ยังเหมือนเดิมอยู่กิเลสก็ยังเหมือนเดิมราคะก็ยังเหมือนเดิมโทสะก็ยังเหมือนเดิมโมหะก็ยังเหมือนเดิมมันก็เสียเวลาต้องพยายามนะพยายามศึกษาดู ถ้าเราเก็บอารมณ์ครั้งแรกเราเข้าใจครั้งที่สองมันก็จะทำได้ได้ดีเพราะมันรู้มีประสบการณ์แล้ว แล้วครั้งที่สามที่สี่ที่ห้าต่อไปมันก็จะมีประสบการณ์ทุกครั้งเมื่อได้ได้เก็บอารมณ์ก็รู้สึกว่าเออมันมีแรง มีกำลัง ในการที่จะเข้าใจสภาวะธรรมต่างๆได้ลึกขึ้นได้ละเอียดขึ้นเก็บหลายๆรอบก็เหมือนกับเราซักผ้าที่มันเปื้อนมาตลอด จิตของเรามันไม่ได้เปื้อนมาแต่ภพชาติเดียวนะมันเปื้อนมาหลายภพหลายชาติมากแล้วแต่ว่าภพชาติบางภพชาติเนี่ยมันเปื้อนมากจนกระทั่งว่าซักไม่ออกก็มีกลายเป็นวิบากกรรมถาวร เพราะฉะนั้นเองเราจึงประมาทไม่ได้ไอ้การเกิดบ่อยๆไม่ใช่มันจะดีนะท่านจึงไม่ให้ยินดีในการเกิดเพราะมันไม่แน่นอนว่าจะไปตกตรงไหนแล้วแน่ใจได้ไงว่าจะไปเกิดพบพบพุทธศาสนาอีก แน่ใจได้ไงจะไปเกิดพบคำสอนของพระพุทธเจ้าอีก แน่ใจไงจะไปเกิดพบครูบาอาจารย์ที่เราต้องการอีกมันไว้ใจไม่ได้เลยท่านบอกปลอดภัยที่สุดคือทำให้มันจบในชาตินี้แหละ ถ้าหากว่าไปเกิดอีกไปเกิดภพชาตินี้มันเป็นมิจฉาทิฏฐิอะทำกรรมหนักอะ เราจะล้างหมดเมื่อไหร่ใช่ไหม